สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับคุณเดชครับเด้อนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้วันพุธที่ห้านะครับผม พุธที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตัวนี้เป็น Casio CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ อีกเครื่องหนึ่งนะครับส่งไปที่คุณประกอบนะครับ ส่งไปที่คุณประกอบ อยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับผมอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานี นะครับตัวนี้พร้อมหนังสือโน้ตนะครับผมพร้อมหนังสือโน้ตแถมให้นะครับตัวนี้ก็จะมี คู่มือนะครับผมวิธีการเล่นนะครับแบงค์ต่างๆนะครับผมอยู่ในนี้เลยนะครับผม เนี่ยคุณเรียงใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม แบงค์ที่หนึ่งโบเลโลนะครับแบงค์ที่สอง begin นะครับไล่ไปเลยนะครับ อันนี้อยู่แบงค์ที่แปดนะครับเป็นจังหวะกลองยาวนะครับ โซโล่ มีแปดแบงค์นะครับ แบงค์ละสี่เสียงนะครับ เสียงแอคคอร์เดียนครับผม อ่านะครับผมอันนี้เป็นจังหวะกลองยาวนะครับในแบงค์ที่แปดนะครับผมแบงค์ที่แปดทีนี้เวลาเราจะเล่นนะครับสมมติว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมเราเปิดเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวปิดเครื่องก่อนครับเวลาปิดเครื่องนะครับกดหนึ่งครั้ง นะครับมันก็จะ please wait ก็คือ ให้รอนะครับไม่ไม่ต้องไปกดมันนะครับมันก็จะ shutdown เหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเปิดนะครับถ้าก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่ ครับ ปึ๊บเนี่ยครับเปิดขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับเดี๋ยวเช็คริมให้นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยงามนะครับผมสภาพสวยงาม มีริ้วรอยตามการใส่งานนะครับเด้อ อ่าโอเคนะครับผม เสียงเปียโน นะครับเสียงเปียโนนี่มันจะเวลาเราเล่นนะครับเราก็ไปสมมติว่ามันจะมีแบงค์ตรงนี้นะครับหนึ่งถึงแปดเราจะเราก็กดได้เลยถ้าเราจะเล่นแบงค์อ่ะเล่นแบงค์ที่หนึ่งนะครับเราก็กดเสียงได้เลยนะครับมันก็จะมา เสียงออร์แกนก็จะมาพร้อมกับจังหวะโบเลโรนะครับ เสียงที่สาม อันนี้แบงค์ที่หนึ่งนะครับ โซโล่ก็จะมีโซโล่หนึ่งโซโล่สองนะครับ อ่าเราสามารถเล่นต่อเนื่องก็คือเปลี่ยนไปแบงค์ที่สองเลยกดแบงค์นะครับให้ไปเลขสองปั๊บจังหวะมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เขาต้องกดตรงนี้ก่อนนี่จะมาเปลี่ยน จังหวะ begin ครับ begin สอง นี่ครับผมอ่าต่อไปจะไปเล่นแบงค์ที่สามแล้วก็ หยุดก่อนก็ได้นะครับกดตรงแบงค์นะครับเวลาเรากดแบงค์นะมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตัวเลขก็จะเลื่อนไปเลื่อนไปเขาจะเล่นแบงค์ไหนเช่นแบงค์ที่สามเขาก็แบงค์ที่สามปุ๊บกดเสียง เสียงได้ก็ได้นะครับในสี่เสียงนะครับเพื่อเลือกจังหวะมานะครับเล่นเป็นแบงค์ครับแบงค์ละสี่เสียงก็ถือว่าโอเคนะครับผมต่อไปแบงค์ที่สี่นะครับกดตรงแบงค์ไปเลขสี่ปุ๊บกดเลขหนึ่ง อ่านี่คือแบงค์ที่สี่นะครับแบงค์ที่ห้าครับกดตรงแบงค์ไปเลขห้าปุ๊บกดเสียง อันนี้เป็นจังหวะลงศูนย์ครับ จังหวะเกลื่อนนะครับจังหวะเกิน อ่าแล้วก็แบงค์ที่หกครับจังหวะหมอลำครับผม แซกโซโฟนครับ ต่อไปแบงค์ที่เจ็ดครับสามช่า อ่าสามช่าก็จะมีสามช่ากับดิสโก้อยู่ร่วมกันนะครับนี่ดิสโก้ อ่า อ่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมต่อไปครับแบงค์ที่แปดก็คือแบงค์ กลองยาวที่ครูเที่ยงเรียนที่แรกครับผม นะครับผมอันนี้เวลาทำมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถบันทึกได้เช่นเปลี่ยนแปลงความเร็วนะครับท่านจะเปลี่ยนแปลงก็ กดตรงนี้แล้วก็ปรับความเร็วขึ้นแล้วก็กดบันทึกค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่หนึ่ง แล้วก็ไปกดปุ่มที่สองปรับความเร็วให้ได้เท่ากันแล้วก็กดบันทึกค้างไว้ลงปุ่มที่สองแล้วก็ย้ายปุ่มที่สาม ปรับความเร็วแล้วก็กดบันทึกค้างไว้แล้วลงปุ่มที่สามมันก็จะเท่ากันนะครับความเร็วในแต่ละปุ่มก็จะเท่ากัน นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Casio CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็พอเพียงแค่นี้ครับเด้อนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ